ที่สนามบินเถาหยวน terminal สองเนี่ยมีเล้าของ jcb ด้วยนะทุกคน ใครมีบัตร jcb ไปหาอะไรกินฟรีๆได้ที่นั่นเลย ไปไปดูกันว่าอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเราจะไปใช้บริการ Oriental Club Lounge กัน
เป็นของอะไร Oriental Club Club Lounge
ใช้ของ ใช้บัตรเครดิตกับ เอ้ย jcb
ตอนนี้ตีห้าสี่สิบห้าไม่แน่ใจว่าจะเปิดหรือยังนะ Oriental Club Lounge อยู่ที่ชั้นสี่ สนามบินเถาหยวน terminal สอง
เราต้องไปดูแผนผังไหม
ผมที่เป็นรูปไก่
รูปไก่
เราอยู่ตรงนี้
Your position ต้องลงไปเหรอ เนี่ยที่เขียน เค เค Day เมื่อกี้นี้ไงดิ
น่าจะไปทางนี้ปะ
มันเดินไปได้เหรอ อ๋อนู่นไง
ใช่ปะ
นู่นไงเราเท่าขับ
นู่นนู่นอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้
อืม
โอ้ใหญ่โตกว่า kbank ของเราอีกนะ
เราลองดูสิ ว่าเราจะใช้ได้ไหม
ใช้อะไรบ้าง
ไม่รู้เหมือนกัน ต้องลองดู Boarding Pass กับบัตร jcb
สรุปก็คือเราสามารถเข้าที่ Oriental Club Lounge ได้นะ โดยใช้บัตร jcb บวกกับตัวตั๋วเครื่องบินของเราใช้สองอันนี้เท่านั้นเลย เดี๋ยวเราไปดูซิว่าข้างในมีอะไรน่ากินบ้าง ที่นั่งเยอะอยู่นะ เข้ามาอย่างแรกเลยเราก็จะเจอมุมน้ำนะ จะมีพวกน้ำอัดลม ชากาแฟ น้ำเปล่า ขนมปังปิ้ง เนยแยม ไปดูโซนถัดไป นี่เป็นที่นั่ง โอ้ วี ไอ พี น่าดู ส่วนนี้จะเป็นส่วนของติ่มซำ โอ้ น่ากินจัง นี่ก็จะเป็นข้าวต้ม
ไข่ต้มใบชา
นี่เป็นไข่ต้มใบชา ไส้กรอก อันนี้เป็นหมี่ นี่หมี่ ส่วนอันนี้เป็นผัดผัก มีของกินเยอะอยู่ ไม่ต้องกลัวพลาดเที่ยวบิน นี่มีจอให้ดูด้วย โซนตรงนี้ก็จะเป็น อ๋อ เป็นพวกเบคอน ออมเล็ต มีซอสให้ใส่ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกัน ด้านหน้าเป็นห้องน้ำ แล้วก็ห้องอาบน้ำด้วย นี่มีห้องอาบน้ำด้วย แต่เราไม่เข้าไปดีกว่า มีคนอยู่ พาไปเดินดูรอบๆประมาณนี้ Oriental Clubhouse คนเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราไปตักอะไรกินก่อนแล้วกันมาแล้วอาหารของเราวันนี้ มื้อเช้า ที่ Oriental Club Lounge น่ากินไหม และที่ขาดไปไม่ได้ก็คือไข่ต้มใบชาใช่ไหม
ใช่ อร่อย
เดี๋ยวลองชิมดูดิ
หอมชา
โอเคอยู่ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเรากินกันก่อน จะได้ไปขึ้นเครื่องกันต่อ
จะต้องมีซอส
กินอิ่มแล้วก็เตรียมตัวเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นกันได้เลยครับ เครื่องเราเนี่ยใกล้เวลาจะออกแล้วนะ ใครมีบัตร jcb แนะนำเลยนะครับ สนามบินเถาหยวน terminal สอง Oriental Club Lounge ฟรีทุกอย่างเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะ ใครใช่ก็ช่วยกดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วไปดูกันซิว่ากระเป๋าเนี่ยที่เราเช็คทูจากสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยผ่านไปแล้วสิบกว่าชั่วโมง มันจะไปถึงที่นาริตะหรือเปล่านะทุกคน ทุกๆอย่างของผมอยู่ในนั้น ถ้ามันไม่ถึงงานงอกนะครับ